ครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ครับ เป็นหมายนานะ กบยาง เอส วัน นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของอนัทโคราชานะครับ ลองดู
อย่างยังหลักเลย
แล้วเราใส่เงี้ยยัง
เอส วัน
โอเคพี่พี่
ครับ ผมไปยืนตีฝุ่นมากี่ห้อง
ว่าให้ไปดู
โดน โดน โดนสองไม้โดนเลย ครับ ตีสองไม้เองนะครับ
กัดแบบนี้
กัดโหดมากครับ กบยาง เอส วัน นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของนนัทนะครับ โคราชา นะครับผม เต็มเต็มปากนะครับ ตีไปสองไม้นะครับ รู้เรื่องกับช่อนนานะครับ ไซส์ไม่โตมากนะครับ เดี๋ยวขอเก็บครับ ทำอาหารครับ เต็มเต็มปากครับผม กบยาง เอส วัน นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ค่ายโคราชานะครับ โอเคครับ สุดยอดมากครับผม